Shout to all my lost boys. Shout, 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 shout to all my lost boys. We rowdy. Shout to all my lost boys. Shout, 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 shout to all my lost boys. We rowdy. Shout to all my lost boys. Shout, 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 shout to all my lost boys. We rowdy. Shout to all my lost boys. Shout, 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 shout to all my lost boys.
Bass.
Lost boys, shout, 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 shout to all my lost boys. We rowdy. Shout to all my lost boys. Shout, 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 shout to all my lost boys. Shout to all my lost boys. Shout, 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 shout to all my lost boys. We rowdy. Shout to all my lost boys. Shout, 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 shout.
สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้อยู่กับรายการ BlacX' Haxker Gamer ที วี นะครับและตอนนี้เกมที่คุณกำลังรับชมอยู่นั่นคือเกม Ib นะครับหรือว่าแกลเลอรี่สยองขวัญนั่นเอง ในวันนี้นะครับเราจะมา spoil เนื้อเรื่องกันนะครับตัวเอกที่เรารับบทนั่นก็คือเป็นนางเอกแล้วกันนะนางเอกมีนามว่า Ib อึบไม่ใช่อึบนะ Ib Ib เว้ยโอเค เอาเป็นว่าก็สาวน้อยชุดแดงข้างนะครับที่เราจะได้เล่นรับบทนะครับวันนี้ขอเริ่มเกมใหม่เลยกัน เพราะว่าไอเกมหลังๆนี่ผมเล่นเป็นไอ้นี่ไว้ เคลียร์ไว้หลายเนื้อเรื่องด้วยกัน It afternoon ใต้ท้องฟ้าสีขาววันหนึ่ง ครอบครัวของเขาพาเขาไปที่แกลเลอรี่ คุณจำได้ไหมอีฟ อ่า อะไรวันเกิดของคุณนี่แหละเอ่อคลิป อ๋อ คุณทำสมุดบันทึกอะไรหายไป ตืดตืดตืด โอ้อะไรวะอีฟ อีฟมึงตัวสูงเท่าพ่อเท่าแม่เลยวะ อ๋อ what is your first มาครั้งแรกที่นี่ใช่ไหมลูกอีฟ เอ่อในวันนี้เนี่ยเราจะไป เดี๋ยวมาทำงานนะ มาทำงานของเอ่อนักวาดที่มีนามว่า เกิดทิน่าอะไรทิน่าอะไรอย่าง and they is just have painting รูปและพวกเอ่อพวกศิลปะประติมากรรมอะไรพวกเนี้ยก็ดูดูไปเลยนะ I don't know ขอให้สนุกนะอีฟ โอ้นี่พ่อโอเคนะ อ่าเย่เย่ อ๋อ นี่คือพ่อแม่เราเราก็คือ Ib นั่นเอง หืม อะไรวะ ช่างแม่ง just make this อ๋อ แต่ตอนนี้ Ib อย่าเพิ่งออกจากที่นี่นะ รอ เหมือนประมาณแบบให้รอหรือว่าอะไรพวกเนี้ย This one call visitor ตอนนี้เราเป็นอ๋อเรามาชมพิพิธภัณฑ์กันเถอะ ฟึบ yeah อันนี้กด X เพื่อดูไอเทมในตัวนั่นเอง กด Space Bar เพื่ออ่าน Movement Control Enter Key Talk Check อ๋อ กด Enter เพื่อคุยหรือว่าอะไรพวกนี้ Escape X เพื่อเช็คของ Shift Key Return to the Title ก็คือกลับบ้านนั่นเอง ไอ้กลับเมนูหลักดิ เออ เดี๋ยวเดินเดี๋ยวเดิน ตอนนี้ก็ยังออกออกไม่ได้นะฮะ พ่อแม่เรายังอยู่นะจ๊ะ เราว่าเราต้องรอพ่อแม่อะไรประมาณนี้ อู้ um I will this meaning อีกอย่างหนึ่งก็คือหนู Ib นะครับ ยังกากภาษาอังกฤษนั่นเอง เวลาอ่านอะไรมันจะเป็นแบบเป็นขึ้นเครื่องหมายอะไรเอ่ยอ๋อกำเวลาอ่านพวกภาพอะไรอย่างเงี้ยอ๋อ <laughs> ที่อย่างงี้อ่านออกเฉยเลย โอเคอย่างงี้เนี่ย เอ้า อ่านออกได้ไงวะ อ่านี่ครับ เมื่อขึ้นเครื่องหมายอะไรเอ่ยนี่แบบประมาณว่าหนู Ib โง่อังกฤษ หนูเป็นคนอังกฤษไม่ใช่เหรอ โอ้ยวันมึงดูอะไรกันครับเนี่ย เตียงนอนหรือเปล่า เตียงนอน เตียงนอนมันขาวใช่ไหมล่ะ ชอบอะสิ <laughs> ไม่เกี่ยวนะ เออดื้อดื้อ <laughs> โอ้นี่ คนทำพิพิธภัณฑ์นี่ไม่เดินกันบ้างเหรอเนี่ย โอ้ย I feel like it's sucking me in อะไรมันชีวิตของฉันมันห่วยเหรอ ไม่ดี เออเออเฮ้ย พ่อแม่กูอยู่ใสเฮ้ย ใครเอาพ่อแม่หนูไป แย่ละ แย่ละ ไม่ไหวละ ต้องถามลุง สวัสดีครับลุง เออลุงเห็นพ่อแม่ของหนูไหม Who is on K come behind here โอเค อะไรวะ Oh they miss เออคุณพลาดไปแล้วเออเราอยู่แถวนี้โอเคไอ้ลุงกูถามว่าเนี่ยพ่อแม่กูเนี่ยอยู่ไหน ลุงมึงจะไฟใช่ปะลุง ลุง มึงยังผลักกูอีกนะ ลุง ลุงมึงผลักกู มึงหาเรื่องใช่ไหมมึงจะต่อย จะต่อยใช่ไหมโอเค กูไม่ต่อยก็ได้วะ เอาเป็นว่า save นี่คือจุด save ของเรานะ มันจะเป็น โอ้ save เยอะว่ะ save ทับแม่ง ไฟล์หนึ่งนะจ๊ะ รอรอรอเออ The night is outside เฮ้ย นี่คือแกนี่เหรอไม่ใช่ <laughs> ลืมชื่อมันนะมานั่งไล่ดูศิลปะ Days of the อะไรตายตายมองมองเฮ้ย แค่ที่นั่งยังจะเอามาโชว์ ยืด ยืด รูปใหญ่นะครับ อ่าน อะไร The World เฮ้ย ไฟกระพริบ มันต้องมีปัญหาเรื่องคัทเอาท์หรือว่าอะไรพวกนี้ใช่ไหม เฮ้อ ดวงตาธาตุ วาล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 า เอ้ย กูกลัวรูปนี้แม่งน่ากลัวชิบหายไปวอด ฮัลโหล ไปไหนกันหมดวะ จู่ๆคนก็หายไปอย่าง ไร้สาเหตุ หรือว่านี่อาจจะมีพลังงานบางอย่างอยู่ก็เป็นได้ทุย อะอะ แย่แล้ว เซฟไปก่อน เอ่อ การที่ไฟกระพริบเนี่ยครับ มันนี้ไม่น่าไม่ไม่น่าใช่การที่เราไม่จ่ายค่าไฟหรืออะไรพวกนี้ เออจะ อะอะ โหดร้าย อ่าไม่มีอะไรแถวนี้เหรอ เฮ้ยมันมืดแต่เปิดไฟให้หน่อยได้ไหม ครับเดินผ่านเตียงนอนรอบหนึ่ง ดอกกุหลาบ โอ้ยเหี้ย ต้นตีน ตกใจหมดเลยมึงไอ โอ้ไอนี่มัน หวัดแดกนะครัชแหม ลืมแล้วว่าเล่นไงวะเอ๊ะ แย่จริง หรือว่าเราต้องกลับไปที่ อีเวนต์ใหญ่ของเออ โอ้ยน่ากลัว น้องหาพี่ นี่ครับเจอแล้วครับ The Blue ไอ้หมึกสีน้ำเงินมันหลุดมาจากเฟรมได้อย่างไร C O M E I B คำอีฟแปลว่ามาสิอีฟ ในเมื่อเขาชักชวนเราขนาดนี้นะครับ เราก็อยู่ไม่ได้นะครับเราต้องไปตามคำเชิญ นะจ๊ะ คงไม่มีอะไรให้ตื่นตกใจแล้วใช่ไหม เซฟ ว้าว เอิ่มเอิ่มออมออม ทำไงต่อฟ้า Is the deepest never sun ลืมแล้วว่ามันผ่านไงวะ เอ้ยมึงอย่าอายนะเว้ย เดี๋ยวกูติดหวัด อ่าเดอะกงเดอะกาดอะไรมึง หนูอีฟนี่เถื่อนนะเนี่ยพูดคำหยาบด้วย <laughs> ไม่เกี่ยวนะฮะ เอาเป็นว่านะครับ จากหลักการของ รู้สึกว่ามันน่าจะเกี่ยวกับอันนี้นะถ้าจำไม่ผิด เดี๋ยวไม่ใช่ดิ แย่เดินวนไปวนมา ฮัลโหล อ่ะอ่ะ เป็นรอยมือเลยทีเดียวนะครับ เดินไปก็เดินมา เอาว่าขึ้นไปด้านบนอีกทีครับเดินวนรอบสุดท้ายเราจะมานั่งอ่านป้ายชื่อที่ดูหน้าแล้วจะสำคัญ เฮ้ยกูไม่คุยกับมึงหรอกไอ้ตาโต นี่หีศพเด็กเออฮัลโหลอ๋อ ผลไม้ตกนี่ว่าไม่ใช่ศพเด็กกรรม จินตนาการไปเรื่อย ไปเรื่อยนี่แบบ เรื่อย ไม่เอาไม่เล่น อ่า ลงมาสิ Ib ลงมาที่ที่แห่งความลับ อะไรของคุณ ไอ้คุณมึง ต้องการจะสื่ออะไรครับ ลงดีฝ่า โอ้ตอนนี้เราก็เสียเวลาเดินวนมาได้เจ๊ ยืด ประทับรอยเท้าจุ๋ม โอ้ยเอากูไม่ได้จมน้ำเหรอ เดี๋ยวนะ ไปซ้าย จำจี้มะเขือเปาะแปะกะเทาะหน้าแว่นแว่นเลยแล้วกัน อ่ามันคือปลาชิมิ เซฟ เอ้ยล็อก ล็อกเก็ต อาจจะ เฮ้ย บันไดกูอยู่ใส โอ้ไม่น่าเลย C O M E C O M E คำ แปลว่า มาสี่อะไรประมาณนั้นละมั้ง หยิบดอกไม้นะครับ ดอกไม้นั่นก็คือเลือดของเรานั่นเอง บางคนจะถามว่ามีเลือดไว้ทำไม นี่ครับ หวัดดี หวัดดี อ่าจากประสบการณ์ของผมแล้วเลยนะ หลังจากที่เล่นเกมสยองมาหลายเกมเนี่ย การที่มีกุญแจวางอยู่ตรงนี้แล้วมีเอ่อ รูปวาดที่แบบเหมือนจะสามมิติก็ไม่สามมิติ มันอยู่ตรงหน้าแบบนี้ถ้าเกิดว่าเราเก็บกุญแจนะครับ คาดว่ามันน่าจะขยับได้นั่นเอง อืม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 รวบรวมความกล้าครับนับหนึ่งสองสามแล้วกด spacebar ลาก่อนนะจ๊ะ เฮ้ยอะไรเนี่ย อุ้ยอุ้ย เฮ้ยมันบอกว่า T H I E F แปลว่าขโมยทิป กูไปขโมยของมึงตอนไหน กูก็เดินเข้าไปหยิบตรงๆเลยนะมึงแบบ ไม่ได้ขโมยฮะมึงก็ยืนดูอยู่ไม่ใช่เหรอได้ข่าว เอาเป็นว่านะครับเราไม่ได้ขโมยนะครับหนูอีไม่ใช่มิจฉาชีพ เปิดประตู เฮ้ยมดเหยียบมดได้ไหมเนี่ย อ่านี่คือรูปวาดของแมลงเต่าทอง รูปวาดของผึ้งรูปวาดของผีเสื้อรูปวาดของสไปเดอร์แมน เอ่ออืม อันนี้คือ โพโนกิวโพโน กรรม ถั่วงอกเหรอ เอ้ยไม่ใช่ดีถั่วงอกพ่อมึงเลยได้เถอะมันคืออันนี้คือเอ่อตัว หนอนเน็กนะครับแล้วก็หนอนโตแล้วก็หนอนดักแด้แล้วก็กลายเป็นหนอนผีเสื้อนั่นเอง ใช่ปะ chapter ท้ายขั้นตอนท้ายนั่นเอง What the fuck เป็นหลุม อุ้ย อุ้ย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 จะ เลื่อนรถในมือเอ้ย ฮัลโหล ล็อกล็อกอ่าล็อกคือ นั่นมันล็อกครับ ล็อก R O C K มันแปลว่าหินหรือเปล่า เอ้ยเหมือนมันมีรอยแตกที่ผนัง อ่า เอามันออกมาเลยแล้วกัน ว่าว่าอ่าสวัสดีค่ะสวัสดีโอ้ดังแน่หนูอีฟ บู ผ่านเอ่อหนอนผีเสื้ออีกครั้ง หลังจากนั้นก็วางภาพวาดของเราลงไปนะครับอ่ะ อันนี้คือการตายมั้ง เหมือนแบบตายแล้วไปเกิดใหม่อะไรเงี้ยแบบเป็นเริ่ม chapter ที่หนึ่งใหม่ อืม มาเลยครับสถานการณ์แบบนี้นะครับ เออ เราควรเดินบนรอบ เราต้องสับขาหลอกมันนิดนึงเหมือนมันจะเดินละ เออ ผมว่ามันก็อยู่เฉยครับจนกว่าเราจะเก็บกุญแจอะมันเดินได้นะฮะ กูว่าแล้ว มาดิมาดิเอ้ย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  ไอ้โง่เอ้ย ไอ้โง่ เออเอาเป็นว่าเราผ่านมาแบบชิวๆกับการได้กุญแจมาเพิ่มนะฮะ ว่าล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 า เย่ อืมตอนนี้เราเราอยู่ในห้องไอ้หน้าแมว ไอ้หน้าแมวนะจ๊ะ ซึ่งตอนนี้เราก็อันนี้มันคือ อ่ามันคือส่วนหนึ่งของชาร์ปไอ้ส่วนหนึ่งของปลาเออปลา เข้าห้องขวาก่อนนะเออโอ้โหเป็นห้องที่ดูไม่น่าเชื่อถือมากที่สุดนะ เฮ้ย เฮ้ยอยากขยับได้ เออเออใครใครฉี่แตกมามามาดิมา มา เนี่ยเราเอิ้งนี่เราต้องรอให้มันหัวแตกตายนั่นเอง ลาก่อนจอร์จ จอร์จี้ ตอนนี้เราได้อะไรมาเมื่อกี้ เราได้หางปลาใช่ไหม ได้หางปลาทีนี้เราต้องไปหาหัว มันบอกว่า a wooden fish tail มันคือ หางปลาแต่ว่าหัวมันอยู่ไหน หัวมันใช่ไหมเดี๋ยวตูจะไปหามาเอง เอาละสิครับ ตอนนี้เราอยู่กับประสบการณ์ขนตุ่นลุกเราจะมา เอ่อ เรามาเล่นซ่อนแอบกันซ่อนแอบพี่เธอดิครับ นี่มันไม่ใช่เวลามันเล่นซ่อนแอบ เอ่อจากการเดาเนี่ยเราต้องเป็นการเดาอย่างมี หลักการนะฮะ จำจี้มะ เขือเปาะแปะ พายเรืออ่อนแอน อาบน้ำที่วัดทำกินข้าวกับอะไร กินข้าวกับพริกปลาทู โอ้ช่างแม่ง ตายเป็นตายครับ เราไม่กลัว โอ้ แม่งเอามือมาแปะหน้าจอกูไอ้สอด อะอะอะโดนตบเลย เย็ดเย็ด เจอแล้ว ไอ้ เอาเอามือนี่ออกไปได้ไหมครับ ไอ้นี่ได้ อ้าวยังไม่ได้ชิ้นส่วนปลายเหรอ Found me you get prize หาฉันเจอคุณจะได้รางวัล อ่ะอยู่ในเอง ยีได้หัวปลาแล้ว เรามาแล้ว <laughs> ไอ้มือนี่ก็ติดทนนานเหลือเกิน ออกไปได้แล้วมั้งพี่ชาย ถ้าไม่ออกนี่กูไปนะ ยีด อ่าเดี๋ยวเราไปปั๊มเลือดกันก่อน อยู่นี่ บาบาอ้าว เอ้ย ยีดยีดยีด ในสุดนะครับตอนนี้เราก็ได้ตัวปลาครบเป็นฟิสคี ให้แมวกินหนึ่งสองสามเอากำอินเสิร์ตใส่มันลงไป แมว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  คิคุจังเลยนะแจ๊ เอาละครับ สำหรับวันนี้นะครับเราก็ขอจบกันแต่เพียงเท่านี้นะครับ อ่าอันนี้ มึงถุยน้ำลายใส่กูไอ้สัตว์นี่ อ่าขอ save ก่อนแล้วเราจะมาลาก่อน อ่าสำหรับ part ที่หนึ่งของเกม Ib ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ อืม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 กด subscribe and like ให้ด้วยถ้าคอมโอ้ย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 ถ้าคอมเมนต์ได้นี่จะดีมากเลยนะครับผม เอาว่าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ see you next game เจอกันนะครับ บาย